สวัสดีครับเพื่อนๆนักสะสมที่เคารพรักทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Siam Channel นะครับวันนี้ Siam Channel นะครับมาที่อำเภอเสลภูมินะฮะจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับเรานะครับจะมารับเหรียญนะฮะในส่วนของเหรียญกาญจนาภิเษกนะครับที่เราประกาศรับซื้อและมีคนหาขายได้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับจะเป็นใครนะครับต้องบอกว่านะครับผู้ที่จะมาขายเรานั้นเป็นหมอลำดังของภาคอีสานด้วยนะครับท่านบอกว่าท่านอยากจะเจอหน้า Siam Channel ด้วยแล้วก็จะเอาเหรียญขายด้วยวันนี้เหรียญกาญจนาภิเษก10 บาทนั้นของหมอลำดังคนนี้นั้นจะเป็นของจริงหรือนะฮะเป็นสิ่งที่เราต้องการหรือเปล่านะครับขอเชิญเพื่อนๆทุกท่านนั้นนะฮะ FC ทุกคนเราไปลุ้นกันครับว่า Siam Channel นั้นจะได้รับของที่ต้องการหรือเปล่าไปดูกันครับ ต้องโทรนะครับเพราะว่า เราไม่คุ้นถนนนี้นะครับแล้วก็ไม่รู้ว่า อยู่ตรงไหนนะครับ นัดกันที่วัดนะครับ แล้วลองดู สวัสดีครับ
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่ครับตอนนี้ผมอยู่วัดป่าแล้วครับพี่ยังอยู่ในวัดไหมครับ
อ๋อ ออกมาแล้วค่ะออกมาแล้วออกมาถึงบ้านแล้วค่ะ
อ๋อออกมาแล้วเหรอครับ บ้านพี่อยู่ตรงไหนครับ
บ้านพี่ น้องเข้ามานี่บ้านหนองกรุงนะคะ
บ้านหนองกรุงใช่ไหมครับบ้านหนองกรุงนี่ตรงไปหรือมีทางเลี้ยวหรือเปล่าครับ
บ้านหนองกรุง ตรงเข้ามาแล้วก็จะมีซอยมันมีซอย1ซอย2ซอยที่3เลี้ยวซ้ายค่ะมันจะมีร้านขายของเป็นชื่อร้าน BM นะคะเลี้ยวซ้ายเข้ามาที่บ้านพี่น่ะอยู่หลังที่2
อ๋อครับ หลังที่สองเลี้ยวซ้ายนะครับซอยที่ 3นะครับ
ค่ะ ค่ะค่ะ
โอเคครับพี่ครับขอบคุณครับเดี๋ยวเจอกันครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ
โอ้โหนะฮะวันนี้นะครับก็ลุ้นกันครับว่าเหรียญกาญจนาภิเษกที่ผมเคยประกาศรับซื้อไปนะครับมียอดวิวนั้นเป็นล้านนะครับเพราะฉะนั้นเรามาดูว่าวันนี้นะครับคุณพี่นะฮะเขาจะมีในสิ่งที่เราต้องการหรือเปล่าถ้ามีวันนี้ Siam Channel ซื้อครับ พี่ครับสวัสดีครับพี่สวัสดีครับโอ
สวัสดีค่ะ สวัสดี้ค่ะ
ยนะครับสวัสดีครับผมเหรียญที่ว่ากันเป็นยังไงครับพี่เดี๋ยวขออนุญาตดูเลย
อ๋อนี่ค่ะนี่ค่ะ
อ๋อครับผมนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆครับนี่ฮะเหรียญคุณพี่นะฮะใช่หรือเปล่าไม่รู้นะครับ <laughs> ถ้าไม่ใช่ก็10
<laughs>
บาทนะพี่เนาะ
อ๋อค่ะค่ะ
ถ้าใช่ก็มีราคาขั้นต่ำก็300 บาทขึ้นไปอยู่แล้ว
<laughs> ค่ะ
นะฮะนี่เป็นเหรียญของคุณพี่นะครับที่เรา มาหาพี่นะครับที่นะครับ บ้านอะไรนะครับพี่
บ้านหนองกรุงค่ะ
บ้านหนองกรุงตำบล
ภูเงินอำเภอเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ด
พุง จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับนี่ฮะตามมานะครับเพราะเนื่องจากว่าคุณพี่ก็เป็น FC Siam Channel อยู่แล้วใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะค่ะ
ดูตลอดนะครับ คุณพี่เขาดูคลิปจบตลอดนะครับเลยบอกว่ามาให้หน่อยนะครับมาให้เห็นหน้ากันหน่อยแล้วก็มาดูให้หน่อยว่าใช่เหรียญที่ต้องการหรือเปล่าและ Siam Channel ชื่อจริงหรือเปล่านะครับเดี๋ยวผมดูให้นะครับ เดี๋ยวดูกันนะครับเพื่อนๆเป็นเหรียญกาญจนาภิเษกนะครับมันน่าจะเป็นพระบรมรูปของพระองค์ท่านตรงขึ้นแบบนี้นะครับที่เราเคยประกาศรับซื้อแล้วก็มียอดวิวดูเนี่ยเป็นแสนเป็นล้านเลยนะครับเรามาดูกันว่าของคุณพี่ใช่หรือเปล่านะครับ มันดูไม่ยากนะครับเหรียญนี้นะฮะดูไม่ยากนะครับดูง่ายๆก็สามารถขายได้เลย ใครมีนะฮะทั้งบล็อกไทยบล็อกอิตาลีผมก็ยินดีรับซื้อนะครับ นะฮะถ้าเป็นแบบของคุณพี่นี่ผมประเมินราคาก็ประมาณ300 บาทขึ้นไปนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าของคุณพี่เป็นแบบไหนเนาะพี่เนาะตรงราคาที่คุยกันไว้เนาะ
ค่ะ ค่ะ
ได้ข่าวว่าผมได้ข่าวนิดนึงว่านะครับที่คุยกันนะครับว่าพี่เป็นหมอลำด้วยนะครับ
แต่ก่อนเป็นค่ะเป็น
เป็นหมอลำเนาะ
ค่ะเดี๋ยวนี้อู้ไม่ไหวแล้วแก่แล้ว
โอ้อายุเท่าไหร่แล้วครับแก่แล้วนี่
โอ้ไม่ อายุเป็นเพียงตัวเลขไม่อยากบอกว่ามัน
พี่มีนามหมอลำว่ายังไงครับ
จนจะไปวัดแล้วจะไป <laughs>
โอ้ไปวัด เป็นนามหมอลำอะไรครับพี่
ชื่อนพเก้าค่ะ
นพเก้า
ค่ะนพเก้าดาวดวงเด่น
นพเก้าดาวดวงเด่นนะครับ
ค่ะ
โอ้ผมเคยได้ยินนะครับเคยได้ยินนะครับภาคอีสานเนี่ย
<laughs> ค่ะ
ที่เป็นนางเอกหมอลำใช่ไหมครับ
ค่ะแต่ก่อนก็เป็นมีวงของตัวเอง
โอ้เดี๋ยวนี้ยังลำอยู่ไหมครับพี่
ก็ไปไม่ค่อยอันนั้นเท่าไหร่หรอกอยู่ไปสัก
โอ
ประมาณ10 กว่าปีแล้ว
้ โอ
เดี๋ยวนี้ก็ไปอยู่กับพี่สุภาพอยู่เวลามีงานเราก็ไปแจมกับุพี่
้ ส ภาพนี่ใครครับสุภาพ
อ๋อเป็นพี่สาวค่ะ
เป็นหมอลำเหมือนกันเหรอครับ
เป็นหมอลำพี่สุภาพดาวดวงเด่น
โอ้คุณพี่สุภาพนะเป็นน้องสาวพี่สุภาพนะครับเคยไปทำคลิปให้ท่านอยู่นะครับเป็นวันปีใหม่นะครับท่านเคยไปอวยพรแล้วก็เคยไปร่วมงานกับท่านอยู่วันนี้ถ้าจะขอสักกลอนเล็กๆได้ไหมครับสัก นิดๆหน่อยๆพอจำได้ไหมครับ
โอ้มันจะจำได้ไหมเนาะ
อ๋อลองดูครับให้เกียรติ Siam Channel นิดนึงครับพี่อ่ะขออนุญาตนะครับขออนุญาตครับผม
อ๋อค่ะ
ถือไมค์นิดนึงให้อ่ะ
ค่ะ
เรามาฟัง อดีตหมอลำดังนะครับคุณพี่คนนี้นะครับ
จะจำได้ไหมเนาะเอา
เอานิดหน่อยนิดหน่อยครับผมเอาแบบไหนนะเอาหมอลำที่พี่ลำที่ดังๆนะฮะ
ค่ะ อ่า
ที่เป็นอัลบั้มดังมีอะไรบ้างครับ
อ๋อเอาก็เป็นของแต่ก่อนก็เป็นวงของลำเรื่องต่อกรแล้วก็มีเป็น นางเอกอยู่คณะเพชรสีคาม
โอ้ครับพี่
นางนกกระจาบนะคะ
โอ้นี่คือนางเอกนกกระจาบนะครับนี่คือนางเอกนกกระจาบนะครับ
นางนกกระจาบ ค่ะ
นพเก้าดาวดวงเด่นนะครับวันนี้ท่านเอาเหรียญมาขายให้เป็นของจริงครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะบอกผมจะรีวิวบอกว่าเหรียญนี้ทำไมผมรับซื้อนะครับเดี๋ยวมาฟังนางเอกหมอลำสักนิดหนึ่งหน่อยขอนิดนึงครับพี่เอาช่วยให้เกียรติหน่อยนะครับ
ค่ะ <laughs> อ๋อเอานี้เอาเป็นกร ลำเป็นกรเดินนิดเอานิดหน่อยเนาะเพราะว่า
ครับผมครับผมครับโอเคครับ
จำไม่ได้แล้ว คำว่าจอทอนั้นมีคำโยว่าจับหางไทย
อ้าว
หนุ่มสาวชาวนาหน่อยใหญ่
อ้าว
ช่วยกันทำนาเรื่อยไปสิหนีไปใส่บ่มุมจอทอเอาแค่นี้ละค่ะ
โอ้ สุดยอดครับพี่แบบลำแบบที่ตอนที่พี่เป็นนางเอกเนี่ยมีแบบลำแบบ มีเต้ยมีโศกอะไรอย่างนี้ไหมครับมีแบบลำเป็นกรเดินอะไรอย่างนี้ไหม
อ๋อ ก็มีค่ะมันเป็น ลำเรื่องต่อกรนะคะ เป็นลำเรื่องต่อกรแล้วเป็นทำนองสารคาม
อ๋อ เอาสักหน่อยได้ไหมครับพี่นิดหน่อย
แล้ว ก็มีเอาเป็น เอายังไง
เอาที่ดังๆของพี่เนี่ยอะไรที่เป็นจุดเด่นของพี่เลยครับพี่นพเก้าครับ
อ๋อ นางนกกระจาบค่ะ
เอาลองหน่อยได้ไหมครับเอานิดหน่อยนิดหน่อยฮะเดี๋ยวไปดูเหรียญกันแล้วฮะ
อันนี้หน่อยเนาะ สุขสมัยใครควมสาว ไทยเฮา พวกพ่อแม่มือนี่แม่ผู้ขาโอ้ยเลิงลาซื่นกระจาย นำผลงานมาฝากไว้นกกระจาบนิทานธรรม ลำฉลองศรัทธา พ่อแม่นั่งไว้ทางนี้แค่นี้แล้วเนาะ
โอ้ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับเราไปดูเหรียญพี่นพเก้าดาวดวงเด่นครับเป็นของแท้นะครับยินดีรับซื้อครับพี่เดี๋ยวจ่ายตังค์ให้นะครับ
อ๋อ
เป็นแบบไหนเพื่อนๆครับเรามาดูข้อมูลกันครับ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe ให้กับ Siam Channel ด้วยละกันนะครับ เรามาดูข้อมูลของเหรียญนี้กันครับเพื่อนๆครับเป็นเหรียญ10 บาทของในหลวงรัชกาลที่ 9 ครับเป็นเหรียญกาญจนาภิเษกนะครับด้านหน้านั้นจะเป็นพระบรมรูปของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่ 9 มีข้อความฝั่งซ้ายว่าพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับฝั่งขวาเขียนคำว่าสยามินทราธิราชบรมนาถบพิตรด้านล่างนั้นนะครับเขียนคำว่ารัชกาลที่ 9 ครับด้านหลังเป็นแบบไหนครับเพื่อนๆครับก็คือนะครับเป็นเหรียญกาญจนาภิเษกแบบนี้ด้านหลังจะเป็นตราสัญลักษณ์นะฮะฉลองสิริราชสมบัติครบ 50 ปี ซึ่งมีข้อความนะครับบอกว่าฉลองสิริราชสมบัติครบ 50 ปีกาญจนาภิเษก 9 มิถุนายน 2539 ประเทศไทยและนั่งบอกราคาคือ 10 บาทครับเหรียญรุ่นนี้มี 2 บล็อกด้วยกันนะครับเพื่อนๆครับต้องบอกเพื่อนๆก่อนนะครับมีการผลิตออกมาจำนวนมากนะฮะ100 กว่าล้านนะฮะอาจจะมี 2 บล็อกนะครับถ้าเป็นที่มีระยะห่างบริเวณนี้นั้นจะเป็นบล็อกไทยนะครับแต่ถ้าเป็นแบบนี้นะครับถ้าเป็นแบบนี้นะฮะที่เป็นชิดขอบอย่างเงี้ยนะครับก็จะเป็นเรียกว่าบล็อกอิตาลีนะฮะถ้าเป็นชิดขอบแบบนี้นะครับถ้าเป็นห่างอยู่ตรงนี้เรียกว่า ผลิตจากประเทศไทยแล้วก็อิตาลีรวมๆกันนะฮะ สองรุ่นนี้นะครับทั้งกระสาบไทยแล้วก็กระสาบอิตาลีก็ปาเข้าไป100 กว่าล้านนะครับแต่วันนี้นะครับเหรียญนี้ทำไมเราซื้อนะครับของ คุณพี่นพเก้าดาวดวงเด่นนั่นเองนะครับต้องบอกเพื่อนๆว่านะครับเราเคยปล่อยคลิปออกไปนะครับแล้วก็นะครับมีกระแสการดูนั้นนับล้านนับแสนครั้งเลยทีเดียวนะครับหลายคนก็ยังไม่เข้าใจว่าเหรียญกาญจนาภิเษกที่เรารับซื้อนั้นนะครับเป็นรูปลักษณ์แบบไหนและมีจริงหรือเปล่านะครับมีตัวตนหรือไม่และ Siam Channel นั้นนะครับมีเหรียญเดียวหรือเปล่าไม่ใช่นะครับเพื่อนๆครับต้องบอกว่ากาญจนาพารวยครับคลิปนี้นะครับเพื่อนๆดูให้ดีปกติแล้วนะครับคือข้อมูลของเหรียญนะครับเดี๋ยวดูให้ดีนะครับปกติเหรียญกาญจนาภิเษก10 บาทนี้นะครับเพื่อนๆครับหากเพื่อนๆนะฮะจับเหรียญให้ตรงแบบนี้แล้วหมุนกลับนะครับสังเกตดูนะครับ สังเกตดูตามผมนะฮะหมุนกลับแบบนี้จะตรงขึ้นทิศทางเดียวกันแต่วันนี้นะครับของคุณพี่นพเก้าดาวดวงเด่นนะฮะที่มาขายให้กับทีมงาน Siam Channel ของเราเป็นแบบนี้นะครับนี่คือเหรียญที่เรารับซื้อนะครับเพื่อนๆสังเกตดูให้ดีเหรียญนี้มีราคา300 บาทนะครับสภาพสวยๆหน่อยนะครับแต่ถ้ามีลักษณะที่เราจะพูดถึงในต่อไปนี้จะมีแพงขึ้นนะครับมาดูกันครับจับด้านหน้าให้ตรงเป็นเหรียญแท้นะครับ มีพระบรมรูปของพระองค์ท่านนะฮะมีข้อความเหมือนกันทุกอย่างนะครับพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชฝั่งขวาก็เขียนคำว่าสยามินทราธิราชบรมนาถบพิตรด้านล่างรัชกาลที่9เหมือนกันด้านหลังเป็นแบบไหนครับด้านหลังเหมือนกันนะฮะเป็นเหรียญแท้ไม่มีการผ่าตัดใดๆทั้งสิ้นนะครับนะฮะไม่มีการผ่าตัดใดๆทั้งสิ้นนะครับนะฮะเป็นเหรียญจริงนะฮะ Siam Channel เน้นของแท้เท่านั้นเห็นไหมครับด้านหลังก็จะเป็นตราสัญลักษณ์นะฮะฉลองศิริราชสมบัติครบ50 ปีเหมือนกันแต่เพื่อนสังเกตดูให้ดีพอหมุนเหรียญนี้นะครับดูให้ดีนะครับ หมุนเหรียญนี้นะครับหมุนตามผมแบบนี้นะครับเพื่อนๆจะขายได้นะครับพอหมุนกลับมาเห็นไหมครับจะเป็นขวางแบบนี้ฮะเพื่อนๆนะนี่ฮะมีจริงๆครับเพื่อนๆครับนี่มีจริงๆครับไม่ใช่ว่าไม่มีนะฮะแบบนี้นะครับที่เรารับซื้อนะครับเป็นขวางแบบนี้ครับมีของจริงนะครับหลายคนที่ยังไม่เคยสัมผัสเหรียญแบบนี้เลยไม่เข้าใจว่ามีจริงนะครับผมยืนยันนะฮะว่าเหรียญแบบนี้มีจริงนะครับนี่ฮะเป็นขวางแบบนี้300 บาทสภาพสวยๆนะครับมาว่ากันมาเลยนะครับรับแบบไม่อั้นนะฮะถ้าเป็นสภาพสวยๆนะครับแต่ถ้าขณะเดียวกันนะฮะถ้ากลับลงมาเลยนะครับถ้ากลับลงมานะฮะตรงนี้ชี้กลับลงมาเลยนะครับที่เป็นตราสัญลักษณ์นะฮะชี้กลับลงมานะฮะเราจะรับซื้อตั้งแต่นะครับราคานะครับ600 บาทขึ้นไปนะครับในส่วนของที่กลับลงมาแต่ถ้าเป็นขวางแบบนี้ขอรับซื้อในราคา300 บาทนะครับเพื่อนๆเนี่ยฮะเป็นเหรียญของคุณพี่นพเก้าดาวดวงเด่นนะครับที่ขายให้กับทีมงาน Siam Channel นะครับขอกราบขอบพระคุณคุณพี่เป็นอย่างสูงครับขอกราบขอบพระคุณสำหรับกรอนลำเพราะๆนะครับโดยเฉพาะชาวอีสานนะครับหวังว่าคงชื่นชอบกันนะครับสำหรับพี่นพเก้าดาวดวงเด่นนะครับที่นำมาขายให้เราครับเพื่อนๆครับหากใครหาเจอเหรียญที่มีลักษณะแบบนี้นะครับกาญจนาภิเษกนะครับสามารถที่จะ add ไลน์ ID มาได้ที่ ID นี้ครับ นะฮะขึ้นอยู่นะครับมี3 ID ด้วยกันนะครับ ID แรกนั้นนะฮะ Siam Channel 4466 นั้นเราตอบสดกับเพื่อนๆนะครับสามารถสอบถามข้อมูลของเหรียญได้นะครับส่วน ID นะครับด้านล่าง2ลายนั้นนะครับใครขออนุญาตนะฮะของท่านไม่มีราคาหรือไม่ใช่สเปคที่เราต้องการขออนุญาตอาจจะไม่ได้ตอบกับเพื่อนๆนั่นเองนะครับในส่วนของ Line แอดนะครับแล้วก็ QR code ก็ยิงมาได้นะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆหาเจอนั่นเองครับหรือเพื่อนๆท่านใดนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรนะครับก็โพสต์ใต้คลิปได้นะครับหรือใครนะฮะที่อยากจะให้ Siam Channel นั้นไปเยี่ยมนะฮะหรือนะครับไปคอนเทนต์กับเพื่อนๆนะครับไปทักทายก็โพสต์ใต้คลิปได้นะครับอยู่จังหวัดไหนอะไรยังไงนะครับเดี๋ยวทีมงานของเราจะตรวจสอบดูนะครับว่าเรานะฮะจะไปที่ไหนได้ก่อนนะครับในช่วงของโควิด -19 แบบนี้นะครับขอบคุณทุกท่านครับที่เกียรติติดตามรับชมช่อง Siam Channel ของเราขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับที่กดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe กดแชร์เพื่อมอบเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้คงต้องลากันไปก่อนนะครับเพื่อนๆเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอกราบขอบพระคุณและสวัสดีครับ